นี่นะครับทุกคนครับคุณลุง Affan อ่ะบางทีเรามาคุยกับเขาอ่ะมันไม่ค่อยขึ้นเป็น quest นะทุกคนนะเออมันจะเป็นคำพูดนะครับพยายามอ่านดูครับเนี่ยเห็นไหม สุดท้ายแล้วเขาก็จะอย่างเนี้ยเขาก็จะบอกว่าให้ไป ไปคุยกับ Affan อ่ะนะทุกคนนะหน้าบ้านนะครับฉันจะวางไว้ที่หน้าบ้านแล้วกันให้เขาอยู่ที่ไอเดรี่ได้รับแดดบ้าง อืม ยังมีวิธีอะไรอีกเหรอนี่ครับทุกคนครับ เนี่ยฉันรู้จักกับนักวิชาการที่ชื่อซับบ้านะครับทุกคนครับเออเนี่ยเราก็ต้องไปคุยกับซับบ้านะครับทุกคนครับ อืม นี่นะครับพี่ก็กลับมาหาซับบ้าที่อยู่ที่ในหมู่บ้านนะทุกคนนะ นี่นะครับแล้วก็คุยเห็นไหมมันก็จะมีหัวข้อเพิ่มขึ้นมาเองครับทุกคนครับ เขาก็พากันไปที่สวนเพาะชำนะครับทุกคนครับ อ่ะคราวนี้จะเป็น quest ละเห็นไหมทุกคน อ่าคนนี้คือเธอที่พามาช่วยนะอืม พวกเธอคงไม่รู้สินะเพลงกุหลาบที่ร้องกันในหมู่บ้านเป็นเพลงที่คุณอาซาฟาขัดเนี่ยแต่งขึ้นมานะครับทุกคนครับเขาสอนเพลงที่ตัวเองแต่งขึ้นให้กับรุ่นพ่อรุ่นแม่ฉันแล้วก็สอนให้กับลูกๆของตัวเองด้วยนะครับเออ คุณต้องระวังนะห้ามทุบให้แตกนะครับคอยใช้พลังงานธาตุไม้ปลุกเมล็ดให้ตื่นนะครับทุกคนครับ โอเค สิ่งที่เราต้องทำนะครับทุกคนครับ เราต้องใช้พลังงานธาตุไม้นะครับทุกคนครับ โป๊ะเขาให้นะครับ อ่ามันก็จะมีขีดขึ้นมานะทุกคนนะพอมันมีขีดขึ้นมาปุ๊บเราก็ ป้าบ อ๋อเราต้องป้าบก่อนป้าบให้มันแตกก่อนครับทุกคนครับป้าบก่อนนะทุกคนนะ มันก็จะหายไปเลยเออเสร็จแล้วเราก็ใช้พลังงานธาตุไม้จึ๊บแบบนี้นะครับทุกคนครับ อ่าเสร็จแล้วก็ป้าบ ป้าบ ป้าบนะครับทุกคนครับ จึ๊บเขาให้นะครับทุกคนครับ ป้าบ ป้าบ ป้าบนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ จิ๊บเขาให้นะครับทุกคนครับ อ่าเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็เริ่มมีต้นกล้างอกขึ้นมาครับโอ้ได้ผลจริงด้วยนะครับทุกคนครับต้นกล้างอกแล้วครับอืม เอาละครับก็จบ quest ไปนะทุกคนนะตอนนี้คือต้นกล้าก็จะเริ่มงอกออกมาแล้วนะครับทุกคนครับเป็นต้นกุหลาบละทีนี้เราก็แค่รอให้มันมันออกดอกนะทุกคนนะก็มาใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับ พวกเธอเองเหรอนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็มาอีกนะครับทุกคนครับเนี่ยเขาก็จะให้เรา ดูแล Golden Rose เราจะปลูกเต็มสวนไปเลยแต่ตอนนี้เรามาทำให้ดอกกุหลาบพวกนี้บานออกมาก่อนนะครับทุกคนครับอืม ก็คือเราก็ต้องใช้พลังแห่งพืชจิ้มลงไปเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับทุกคนครับ โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง โจ๊ะโจ๊ะนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ เจ้ากุหลาบเอ๋ยโปรดช่วยข้าสมปรารถนาครับทุกคนครับ โอ้แล้วมีฉากด้วยนะทุกคนนะมีฉากด้วย โอ้แล้วดอกกุหลาบมันจะมีแสงชี้ออกไปด้วยเห็นไหมครับทุกคนครับ เออมันจะมีแสงชี้ออกไปด้วย นี่นะครับพอจบ quest ก็จะได้ความสำเร็จมานะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอาละครับทุกคนครับหลังจากที่เราทำให้ดอกไม้เรืองแสงแบบนี้แล้วนะทุกคนนะเราก็ วับนะครับทุกคนครับไปตามจุดต่างๆนะทุกคนนะ นี่อาจจะต้องรอรอ day reset นะครับหนึ่งวันด้วยนะครับทุกคนครับ เอาละครับทุกคนครับจุดแรกนะครับเนี่ยเวลาเราใช้ เอ่อ vision ดูมันจะเห็นทุกคนเออวิ่งหาตั้งนานมันซ่อนอยู่กลางก้อนหินพวกนี้ครับทุกคนครับนี่นะครับทุกคนครับอ่าเราก็จะเจอแบบพวกเมล็ดพวกนี้มันงอกอยู่ครับเราก็เหมือนเดิมครับมาถึงก็ทุบ ปั้งเขาให้นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ตรวจสอบนะทุกคนนะ นี่นะครับเราจะได้เมล็ดพันธุ์ Golden Rose มาหนึ่งเมล็ดนะครับทุกคนครับอ่าจุดแรกก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนนะใกล้ๆกับดันตรงนี้นะครับทุกคนครับจุดที่สองเราวับมาตรงนี้ นะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็พุ่งไปหาพีระมิดนะครับทุกคนครับ แถวนี้หรือเปล่านะครับทุกคนครับอ่านี่ไงนี่ไงเนี่ยเจอแล้วครับทุกคนครับตรงต้นกระบองเพชรนะทุกคนนะที่อยู่ข้างหน้าพีระมิดตรงนี้นะครับทุกคนครับเราก็ จัดการสับครับทุกคนครับ โป้งนะครับทุกคนครับ เก็บนะครับทุกคนครับ เมล็ดที่สองมาแล้วนะทุกคนนะเมล็ดที่สองมาแล้ว ต่อไปนะครับทุกคนครับ ก็วาร์ปมานะทุกคนนะตรงนี้นะครับทุกคนครับเออ เสร็จแล้วก็ให้พุ่งไปทางทิศใต้ก่อนนะครับทุกคนครับพุ่งไปทางทิศใต้ก่อน เสร็จแล้วให้มาดูตรงแถวๆนี้นะครับทุกคนครับนี่ตรงต้นกระบองเพชรนะทุกคนนะเออที่อยู่ตรงแบบ ตรงมุมตรงเนี้ยนะครับทุกคนครับ ดูในแผนที่เอานะเนี่ยนะครับทุกคนครับจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มาถึงก็เหมือนเดิมครับสับป้าบเข้าให้นะทุกคนนะแล้วก็เก็บเมล็ดนะครับ จริงๆมันใช้แค่สามเมล็ดนะเออมันใช้แค่สามเมล็ดแต่พี่จะบอกตำแหน่งให้อีกเมล็ดหนึ่งนะครับทุกคนครับ แล้วก็วาร์ปกลับไปที่ตรงบอสเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วเราก็ พุ่งไปทางเหนือบ้างครับคราวนี้ครับทุกคนครับ อ่าแล้วก็มาตรงที่มี specter นะครับทุกคนครับไอ้พวกบอลลูนนะทุกคนนะบินบินอยู่ครับทุกคนครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับอ่านี่ไงมันงอกอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยเห็นไหมทุกคนเออมาทุกทีน่าจะไม่มีนะครับมันน่าจะต้องทำ quest ก่อนนะอืมเสร็จแล้วเราก็ทุบครับทุกคนครับเพราะว่าถ้าทุบมันแตกได้เนี่ยตอนเรานัวกับมอนส่วนใหญ่มันต้องแตกไปแล้วนะครับทุกคนครับเออแสดงว่ามันเพิ่งมีหลังจากเราทำ quest นะอ่านี่ก็เป็น สี่จุดสี่ เมล็ดนะครับที่เราสามารถเก็บ Golden Rose ได้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับให้ทุกคนวาร์ปมาที่ข้างหลังหมู่บ้านตรงนี้นะทุกคนนะเอ่อถ้าใครจำได้นะครับเนอร์เซอรี่หรือว่าสวนผักเก่าของลุง Affan นะทุกคนนะที่เราทำ quest เขาในวันแรกครับมันจะอยู่ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะ เราก็ บินลงไปนะครับทุกคนครับ อ่านี่มากลางคืนเราจะเห็นมันเป็นสีส้มๆแบบนี้นะทุกคนนะเออพี่จำได้ว่าน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละเพราะว่ามันจะมีบ้านอยู่หลังนึงนี่นะครับทุกคนครับ ต้องใช่แล้วล่ะ เรามาถึงเราก็จะเจอแบบ อ่าพวกเห็ดพวกเห็ดนะครับทุกคนครับเห็ดดินนะยังหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับทุกคนครับเราก็จัดการแปะแปะแปะเข้าไปนะครับทุกคนครับ พอจัดการเห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนเวลาเรามาสำรวจในพื้นที่นี้ครับทุกคนครับเออมันจะมีเมนูปลูกขึ้นมาครับเราก็ทำการปลูกครับทุกคนครับ อืม มันจะมีจุดแบบ เรืองแสงเล็กๆกันนะทุกคนนะเออที่ให้เราสามารถปลูกได้นะครับสามต้นนะทุกคนนะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ จึ๊บจึ๊บจึ๊บครับทุกคนครับเออก็เอาแบบพืชแปะแปะลงไปแบบนี้ครับทุกคนครับ แล้วก็รอนะทุกคนนะรอให้มันโตนะครับ นี่นะครับทุกคนครับที่เราปลูกไว้เมื่อวานนะพออีกวันหนึ่งพี่ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
全都看见了。
พร้อมกับ monster ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นะทุกคนนะ
哎呦，
ที่ยา
水中会。
เอื้อ ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับเราก็เอาพืชแปะลงไปแบบนี้นะครับทุกคนครับ เห็นไหมเราก็จะได้เป็นดอกไม้ที่มีแสงส่องไปทางนู้น ซึ่งพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมแสงมันส่องไปทางนู้นยังกับมันบอกว่าเอ้ยมันมีสมบัติอยู่ทางนู้นเลยนะ เออมันชี้ไปทางนู้นอ่ะไม่รู้ว่ามันชี้ไปหาอะไรนะครับทุกคนครับอืมแต่ละดอกมันก็จะชี้ไป หาจุดอะไรของมันสักอย่างนะโอเคครับพอมันเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ นี่นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วเราก็กลับมาหาลุง Affan อีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนครับ แล้วก็คุยกับเขานะทุกคนนะ โอ้ดอกไม้เติบโตดีใช่ไหมครับทุกคนครับเสร็จแล้วเราก็เห็นไหมมันจะมีหัวข้อเพิ่มขึ้นมาครับต้นอ่อน Golden Rose โตขึ้นมาแล้วโอ้เด็กอย่างเธอไปหาดอกไม้พวกนี้มาปลูกจากไหนกันเก็บได้เออเมล็ดคุณเอ่อไป คงไปถึงทุกแห่งในทะเลทรายเลยสินะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็วนกลับมาอยู่ที่นี่ก็ตามนะอืม เขาบอกว่าไม่มีของอะไรจะให้หรอกนะครับแต่เราก็จะได้เพชรมาเห็นไหมทุกคนอ่า พอคุยกับเขาอีกมันก็จะคุยได้อีกสามรอบอ๋อก็คือต้นอ่อนหนึ่งเมล็ดที่เราไปปลูกไว้ในสวนครับแต่ละต้นก็จะได้ของรางวัลนะทุกคนนะก็เป็นเพชรนะครับทุกคนครับเออครั้งละสามสิบเพชรนั่นเองครับทุกคนครับนี่เก้าสิบเพชรเฉพาะต้นอ่อนนะเออเพราะฉะนั้นทุกคนแบบ ก็ไปหามาปลูกด้วยนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า โอ้แล้วสุดท้ายแล้วก็ได้อะไรไม่รู้มาด้วยครับทุกคนครับบทเพลงที่เบ่งบานของซอกหินนะทุกคนนะเป็นของตกแต่งบ้านครับทุกคนครับ ว้าว